ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในประเด็นหัวข้อ OBS บวก เอ็น ดี ไอ Plugin นะครับ ซึ่งตัวนี้หลายคนที่เคยทำสตรีมมิ่งเกี่ยวกับการพูดของวิทยากรนะฮะ ก็คือดึงภาพหน้าจอที่เป็น PowerPoint ของวิทยากรเนี่ยออกไปยัง OBS นะครับ ซึ่งก็ประสบปัญหาว่าเราไม่สามารถที่จะเอาหน้าจอของวิทยากรเนี่ยเข้ามาที่ OBS ได้โดยตรงนะครับ อาจจะต้องไปใช้วิธีการอื่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะต้องใช้วิธีการจอยผ่าน Zoom นะครับ หรือว่าอาจจะต้องให้ทางฝ่ายเทคนิคเนี่ยนะฮะทำการเปิด PowerPoint ให้กับวิทยากรนะครับ อันนี้คือพูดถึงในกรณีที่ไม่ไม่ใช่การสัมมนาแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เป็นการสัมมนาแบบ on-site แต่ผู้จัดเนี่ยต้องการที่จะ stream ภาพหน้าจอก็คือตัว PowerPoint บนเครื่องวิทยากร ซึ่งตั้งอยู่บนเวทีเนี่ยนะครับ ออกไปยัง stream อาจจะผ่าน Facebook หรือ YouTube ก็ตามนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าหลายคนคงประสบปัญหานะครับ ทีนี้ปัจจุบันนะฮะ OBS เนี่ยได้มี plugin ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า เอ็น ดี ไอ plugin หรือจะมีชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ ก็คือ OBS ขีด เอ็น ดี ไอ นะครับ ซึ่งเจ้า plugin ตัวนี้นะครับ จะทำให้เราสามารถดึงภาพหน้าจอของวิทยากรนะครับ ผ่านระบบเครือข่ายนะฮะ ซึ่งอาจจะเป็น Wi-Fi หรือ แลน นะครับ ขอให้คอมพิวเตอร์ที่ที่ติดตั้ง OBS เนี่ยนะครับ มองเห็นกันนะครับ นั่นก็หมายความว่าเครื่องวิทยากรจะต้องทำการติดตั้ง OBS แล้วก็บวกกับ plugin ตัวนี้นะก็คือ OBS ขีด เอ็น ดี ไอ นะครับ แล้วก็เครื่องที่จะใช้ในการ stream นะครับ ซึ่งจะเป็นเครื่องที่จะดึงสัญญาณภาพจากเครื่องวิทยากรเนี่ยนะครับ ก็ต้องติดตั้ง OBS แล้วก็ plugin OBS ขีด เอ็น ดี ไอ เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะทำให้การเรียกว่าดึงหน้าจอจากเครื่องวิทยากรเนี่ยครับสามารถทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือวิทยากรก็จะใช้ PowerPoint ได้อย่างอิสระ จะเดินหน้าเองถอยหลังเองนะครับได้เลยนะครับทีนี้มาดูกันว่าถ้าเราจะทำงานในลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็คืออาต้องทำการติดตั้งเจ้า plugin ตัวนี้นะครับ เข้าไปกับเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งสองเครื่องนะครับ ก็คือเครื่องหนึ่งสำหรับวิทยากร อีกเครื่องหนึ่งสำหรับเครื่องที่จะใช้ในการ stream นะครับ เครื่องที่เป็นเครื่องวิทยากรจะทำหน้าที่ในการส่งสัญญาณภาพนะครับ ส่วนเครื่องอีกเครื่องหนึ่งที่เป็นเครื่องรับก็คือเครื่องที่จะ stream ออกไปเนี่ยจะทำหน้าที่ในการดึงสัญญาณภาพนะครับอ่าจริงๆแล้วก็ว่าไปแล้วก็สามารถติดตั้งได้ทั้งสองเครื่องนะฮะเพียงแต่ว่าเครื่องที่ที่ จะเป็นคนรับเนี่ยนะครับ ก็ต้องติดตั้งตัวตัว plugin ตัวหนึ่งเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าไม่ต้องไป config เรื่องของการส่งสัญญาณภาพเท่านั้นเองนะครับ เครื่องไหนที่จะส่งก็ไปตั้งค่าเครื่องนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยว่าทำอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรก เดี๋ยวเราไป ดู วิธีการได้มาซึ่ง plugin ตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ให้ดูหน้าจอ ของตัวเว็บเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ครับ ตัว plugin นะฮะเราสามารถค้นได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยอาจจะ search คำว่า OBS เอ็น ดี ไอ ครับผลลัพธ์ก็จะได้ ผลการค้นหาประมาณนี้นะครับ เราจะไปลิงก์ที่ตัวนี้ครับ OBS Studio นะครับ OBS เอ็น ดี ไอ นะครับ ก็คลิก ลิงก์เข้าไปนะครับ เราจะไปยังเว็บไซต์ของ OBS นะครับซึ่งหัวข้อก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ OBS เอ็น ดี ไอ ซึ่งจริงๆ เอ็น ดี ไอ Technology เนี่ยนะครับพัฒนาโดยบริษัท NewTek ครับซึ่ง อาจจะเป็น Open Technology ก็คือเปิดให้ หลายบริษัทนะครับหลายผู้พัฒนานำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ได้ฟรีนะครับแต่ซอฟต์แวร์เนี่ยก็อาจจะฟรีบ้างไม่ฟรีบ้างแล้วแต่นะฮะ ครับ แต่ plugin ตัวนี้ก็ใช้ฟรีนะครับ อ่าเดี๋ยวไปยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปโหลดกันเลยครับ หลังจากที่มาในหน้าของ OBS ขีด เอ็น ดี ไอ นะฮะ NewTek เอ็น ดี ไอ Integration นะครับ into OBS Studio มาเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ เราก็ไปที่ตรงนี้นะครับ Link Go to Download รอโหลดสักพักหนึ่งนะครับ เราจะ มายังหน้าที่เป็นเรื่องของการเผยแพร่นะครับ การดาวน์โหลด ซึ่งก็จะมีเรื่องของ requirement นะครับ OBS ต้องเวอร์ชันยี่สิบแปด ขึ้นไปนะครับ แต่ปัจจุบัน OBS ก็ ยี่สิบเก้า เข้าไปละนะครับ การติดตั้งมีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้การ โหลดตัว plugin นะครับ เราต้องโหลด สอง ตัวด้วยกัน ตัวแรกก็คือตัวนี้นะฮะ เป็นตัว runtime นะครับ runtime ตัวที่สองนะครับที่จะต้องโหลดก็คือเลื่อนมาข้างล่างนะครับ ตัวนี้นะฮะตัว installer นะฮะ อ่าก็จริงๆถ้าถ้าโหลดตัวล่างแล้วก็ติดตั้งเข้าไป เขาก็จะมีการแจ้งเตือนว่า ต้องติดตั้งตัว runtime ด้วยนะ นะครับแต่ถ้าหากว่าเรา ไม่ได้มาโหลดตัวล่างตัวนี้นะครับ เราโหลดเฉพาะตัว runtime ข้างบนนะครับ ตัว OBS เอ็น ดี ไอ ก็จะยังทำงานไม่ได้นะครับ คือยังไม่สมบูรณ์ต้อง ติดตั้งทั้งสองตัว นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ให้ทุกคนทำการดาวน์โหลดนะฮะหนึ่งก็คือ เอ็น ดี ไอ Runtime นะครับอาจจะเป็นสำหรับ Windows หรือบน Mac แล้วแต่นะครับ เครื่องที่ท่านใช้นะครับ อันที่สองก็คือตัวติดตั้งนะทั้ง ที่ติดตั้งบน Windows แล้วก็ Mac นะครับ หลังจากที่ทำการดาวน์โหลดเรียบร้อย นะครับ เราจะได้ เครื่องมืออันนี้คือ OBS นะฮะอันนี้ก็ ใครที่ยังไม่ติดตั้งก็ต้องติดตั้งเข้าไปนะครับส่วนที่มีอยู่แล้วนะครับก็ ทำการติดตั้งตัว Runtime เข้าไปได้เลยนะครับย้ำว่าต้องเวอร์ชัน OBS ต้องเป็น ยี่สิบแปด ขึ้นไปนะครับถ้าเวอร์ชันต่ำกว่านั้นเนี่ย plugin จะใช้ไม่ได้ก็แนะนำให้อัปเกรดก่อนนะครับ หลังจากทำการดาวน์โหลดเสร็จนะครับตัวนี้นะฮะเป็น Runtime ครับตัวนี้เป็น Installer นะครับส่วนตัวนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวผมจะพูดใน คลิปถัดไปนะครับก็จะเป็น เอ็น ดี ไอ ทู เทคโนโลยีตัวหนึ่งนะครับที่จะทำให้การส่งสัญญาณภาพนะครับที่จะแชร์กันบนระบบเครือข่ายเนี่ยครับทำได้ มากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็คือได้ output ต่อหนึ่งเครื่องได้มากกว่าเดิมนะครับ โอเค เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จก็ให้ทำการติดตั้ง ตามกระบวนการปกติ นะครับซึ่งอันนี้ก็คิดว่าทุกท่านคงสามารถทำได้นะครับผมก็จะข้าม ขั้นตอนการติดตั้งนี้ไปเพราะว่า ได้ติดตั้งเข้าไปละนะครับติดตั้งเข้าไปละ จะมีเพียงนิดหนึ่งนะครับที่ หลังการติดตั้งนะครับเมื่อเราทำการ ติดตั้งเสร็จแล้วเราเรียกใช้งาน OBS นะครับ คอมพิวเตอร์จะถาม ก็คือตัว Windows Defender นะฮะหรือตัว Firewall จะถามว่า มีความพยายามในการเผยแพร่ข้อมูลหรือเข้าถึงข้อมูลมัลติมีเดียนะครับที่อยู่ภายในเครื่องเรา เราจะกดอนุญาต หรือไม่ หรือจะยกเลิกก็ให้กดอนุญาตนะครับไม่งั้นเนี่ย ตัว OBS จะไม่สามารถปล่อยสัญญาณภาพออกไปได้นะครับซึ่งขั้นตอนนี้ นะฮะก็ ต้อง คอยกดอนุญาตแต่ถ้าเกิดว่าใครพลาดไปนะครับ cancel ไปก็ไปไปตั้งค่าใหม่ใน Windows Defender หรือตัว Firewall ได้นะครับก็คือให้อนุญาตเป็นลักษณะของ private หรือ public แล้วแต่นะครับ ทีนี้ หลังจากทำการติดตั้งไปเสร็จแล้วนะครับผมก็ที่บอกเนาะก็ข้ามขั้นนั้นไปนะครับมาดูว่าใน ในตัว OBS เนี่ยนะครับจะมี อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะฮะ อ่ะจุดแรกเลยนะครับ คือ ที่เมนู Tools นะฮะ Tool นะครับจะมี เมนูที่เขียนว่า เอ็น ดี ไอ Output Setting นะครับที่เพิ่มมาที่หนึ่งนะครับ จุดที่สองก็คือว่าในช่อง Source ครับด้านล่างนี้นะครับ เราจะสามารถเพิ่ม Source ที่เป็น เอ็น ดี ไอ Source ได้ อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามาหลังจากทำการติดตั้ง นะครับ plugin เข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ทีนี้ครับ ไอ้ตัวล่างเนี่ยจะเป็นตัวเรียกใช้ นะครับแปลว่าถ้าเราต้องการดึงสัญญาณภาพจาก OBS เครื่องอื่น จะใช้ตัวนี้ นะฮะ ส่วนถ้าหากว่าเราต้องการจะส่งสัญญาณภาพออกไปให้เครื่องอื่นเราจะใช้ ตัวนี้ เนื่องจากอันนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าเป็น เอ็น ดี ไอ output นะครับ แปลว่าส่งออกใช่ไหมฮะ อันที่เราคลิกไปแล้วเนี่ยนะครับ มีหน้าต่างอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ หน้าต่างจะประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ อาจจะเป็นมีมีเรื่องเอฟเฟกต์นิดหน่อยนะครับ คือปกติเขาก็จะไม่ไม่ติ๊กตรง main output หรือ preview output นะครับ เราแค่สมมุติถ้าเกิดต้องการที่เครื่องนี้ส่งสัญญาณออกไป เราแค่ติ๊กตรง main output แล้วก็ตั้งค่าตรงนี้นะว่าจะให้ทำการปรากฏชื่อในช่องด้านล่างนะครับ ก็คือ เอ็น ดี ไอ source เมื่อเครื่องเครื่องอื่นนะครับ ต้องการดึงสัญญาณภาพจากเครื่องนี้นะฮะจะเห็นโดยการใช้ชื่ออะไรครับ สมมติว่าผมก็จะแก้เป็น OBS มีนะครับ มานี้นะฮะ ก็คือเครื่องของผมเองครับ หลังจากเราคลิกโอเคนะครับหลังที่โอเค อันนี้แปลว่าเครื่องเราเนี่ยพร้อมในการปล่อยสัญญาณภาพในในช่องช่องนี้ไปแล้วนะครับ หรือถ้าหากว่าถ้าเราใช้ในโหมด Studio นะครับ ก็แปลว่าช่องขวาเนี่ยนะครับ ได้ปล่อยสัญญาณภาพไปแล้วนะฮะนะครับอ่านะช่องซ้ายนี่คือเตรียมใช่ไหมครับ ช่องขวาคือ Output นะฮะแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้ Studio Mode ครับ คือภาพในช่องโปรแกรมเนี้ยเป็นอย่างไร คือเขาจะเห็นสัญญาณภาพแบบนั้น โดยที่เราไม่ต้องไปกด Start Streaming นะครับ Start Streaming เนี่ยมันจะส่งไปที่ YouTube หรือ Facebook หรือ Twitch หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นการส่งภาพหน้าจอโดยตรงแบบนั้นอะไรก็ตามอยู่ในนี้นะฮะในช่องโปรแกรมเนี่ยก็จะถูกส่งสัญญาณออกไปแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้เครื่องนี้เป็นเป็นตัวรับนะฮะน้องก็จะเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะใช้อีกเครื่องหนึ่งครับ จะเป็นโน้ตบุ๊กเป็นตัวส่งสัญญาณนะครับอ่ะโอเค ผมจะมีสีตัวนี้นะฮะอ่านี่คือเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของผมอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ได้ทำการ capture หน้าจอ PowerPoint นะฮะ capture หน้าจอ PowerPoint กับตัวเว็บแคมนี่นะครับจะเห็นมือผมอยู่นะครับมันไปอยู่ตั้งอยู่ข้างๆ ก็เลยไม่เห็นหน้านะฮะผมจะตั้งค่าเครื่องนี้นะครับ ให้เป็นผู้ส่งนะครับ เป็นผู้ส่ง ก็เช่นเดียวกันในเครื่องนี้คือมีการติดตั้งตัว OBS เอ็น ดี ไอ เข้าไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับนั้นที่เมนู Tool ตัวนี้นะฮะก็จะมาที่ เอ็น ดี ไอ Output Setting ครับผมจะทำการส่งออกด้วย Main Output โดยใช้ชื่อว่า OBS Lenovo เอ วัน นะครับได้ดังนี้แล้วก็คลิกโอเค นะครับตอนนี้เครื่องนี้ปล่อยสัญญาณภาพออกมาแล้วนะครับ หน้าที่ผมก็คือต้องมาดึง ดึงภาพออกมาใช้ นะครับ โดยการมา ใช้ ที่ช่องเครื่องผมนะครับ สวิตช์กลับมาที่เครื่องผมนะครับนะครับ วิธีการเรียกก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ คือต้องไปใช้ในช่อง source ครับ ดึงภาพออกมานะครับ ผมจะลองเพิ่ม source หนึ่งตัวนะครับ จะแทรกไปในนี้นะฮะ อาจจะซ้อนภาพเข้าไปนะครับ คลิกที่บวกตรงช่อง source นะครับ แล้วผมก็เลือก เอ็น ดี ไอ source หนึ่งอัน นะครับ ผมตั้งชื่อว่า เอ็น ดี ไอ source presenter แล้วกันนะ ซึ่งจะสมมุติว่าเครื่องโน้ตบุ๊กเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นเครื่องของวิทยากร ตั้งอยู่บนเวที นะครับ เชื่อมต่อระบบเครือข่ายติดตั้ง OBS แล้วก็ตัว plugin เอ็น ดี ไอ เข้าไปเรียบร้อย นะครับ โอเค ผม create new source นี้ขึ้นมาปั๊บ จากนั้นก็ มาเลือกว่า ใช้ซอสตัวไหนนะครับ อ่าก็จะเห็นว่า มันจะมีเครื่องที่เป็นตัวนี้เห็นไหมครับ อ่านี่ครับนี่คือรายการ ที่โน้ตบุ๊ก นะครับ อีกเครื่องหนึ่งที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้ปล่อยมาเมื่อกี้ผมตั้งชื่อว่า OBS Lenovo เอ วัน อันนี้คือชื่อ source นะครับ ส่วนด้านซ้ายนี่เป็นชื่อเครื่อง นะครับ ชื่อเครื่องก็คือเป็น computer name นั่นเอง นะอันนี้เป็น computer name นะครับอ่านั้นถ้าเกิดใคร rename computer name มันก็จะจำง่ายขึ้นหน่อยนะครับ อันนี้คือ อ่าเป็นเครื่องที่ ไม่ได้ rename ตัว computer name ก็จะเป็นชื่อแปลกๆเป็น desktop เอฟ แปด ไอ้พวกนี้ครับ แต่ว่าอันนี้โอเคเราจำตัวนี้ได้ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยผมให้ OBS เครื่องโน้ตบุ๊กปล่อยสัญญาณออกมาเป็น main output ชื่อนี้ครับผมก็ลองเลือกดู นะครับ ก็คลิกโอเค นะครับนี่คือภาพที่มาจากตัวโน้ตบุ๊ก นะครับของวิทยากรผมจะลองไป เปลี่ยนสไลด์ นะครับให้เห็นนะครับว่า เมื่อทำการเปลี่ยนสไลด์ปั๊บ เครื่องนี้ นะจะเห็นภาพอย่างไรบ้าง นี่นะครับก็ไปเปลี่ยนสไลด์ที่เครื่องวิทยากร ครับ คือจริงๆเราก็จะแคปแบบ full screen นะฮะ full screen คือเต็มหน้าจออันนี้แหละ นะครับแต่เนื่องจากว่าพอเต็มหน้าจอปั๊บมันจะบังเครื่องมือด้านล่างนะก็ให้พอเห็นภาพว่า เราสามารถดึงภาพมาได้แบบนี้นะครับเราก็สามารถขยายได้ปกติเนาะ นะฮะนี่คือภาพที่มาจากตัวโน้ตบุ๊กนะนี่คือไม่ได้ดึงมา อันนี้คือดึงมานะครับอันนั้นจะเห็นว่าไม่ยากเลยครับครับดึงได้เลยนั่นคือภาพที่ดึงมาเป็นภาพความละเอียดสูงด้วยนะฮะก็คือว่าเรา capture ที่เท่าไหร่นะครับ OBS จะส่งมาที่ความละเอียดเท่านั้นนั้นความคมชัดจะค่อนข้างสูง ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ก็อันนี้ใครที่ต้องการที่จะดึงภาพโน้ตบุ๊กวิทยากรนะครับบนเวทีนะครับกรณีที่มันเป็นการสัมมนา on-site นะฮะแล้วก็ติดปัญหาว่าจะดึงภาพจากโน้ตบุ๊กเครื่องบนนั้นอย่างไรนะครับ ไม่ต้องไปใช้เครื่องมืออื่นนะก็ OBS นี่แหละครับง่ายๆนะครับในทางเดียวกันกลับกันนะถ้าหากว่าเครื่องที่ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เครื่องนี้นะครับ ต้องการจะส่งออกนะฮะก็เพียงแค่เดี๋ยวผมซ่อนก่อนนะครับก็เพียงแค่ไปตั้งค่า เอ็น ดี ไอ output แล้วก็ตั้งว่าจะใช้ main output ชื่ออะไรนะครับโอเคนี่นะสมมุติผมตั้งค่าแบบนี้นะครับปั๊บเดี๋ยวลองกลับกันนะครับกลับกัน เอ็น ดี ไอ source ตัวนี้นะครับอาจจะขอขยายให้เห็นใหญ่นิดหน่อยเนาะว่าเอาให้เต็มจอเลยแล้วกันครับมาแล้วเดี๋ยวผมจะสวิตช์หน้าจอตัว OBS นิดนึงอ่ะอันนี้มาที่ OBS นะครับ แล้วก็ไปที่ช่อง Source เหมือนเดิมใช่ไหมครับอ่านี่คือกลับกันนะฮะเลือก เอ็น ดี ไอ Source ครับสมมติใช้ชื่อนี้ไปก่อนเนาะโอเคเลยนะครับนะครับในรายการก็จะเห็นว่ามี OBS มีนะครับอ่านี่คือโน้ตบุ๊กจะดึงภาพจากอีกเครื่องที่ผมใช้เป็นเป็นตัวหลักเนี่ยไป Memory Effect นะฮะอ่านั้นก็จะเห็นว่า เราสามารถทำได้แบบง่ายๆนะครับในการดึงภาพจากคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นโดยผ่าน เอ็น ดี ไอ plugin โดย OBS นะครับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่จะนำไปใช้ในการ stream สัญญาณภาพสดจากเวทีนะครับในรูปแบบของการสัมมนา on-site ไม่มากก็น้อยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ